สวัสดีค่ะ ร้านกะตังค์ดอกบุญนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการพับเหรียญนะคะ กระดาษสานะคะ รูปแบบเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ที่ร้านมีจำหน่ายนะคะ สามร้อยแผ่นนะคะ ชุดหนึ่ง ก็จะมีสีเขียวค่ะ แล้วก็สีอาจจะเป็นคละสีหรือสีเดียวแบบนี้นะคะ สีในร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยางรัดนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาเริ่มกันนะคะ ห่อเหรียญบาทนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการเป็นเหรียญสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สั่งได้นะคะ ก็คือวิธีการก็คือสีเขียวนะคะ เอาไว้ด้านล่างสุดนะคะ แล้วก็แผ่นที่สองนะคะ ทับลงมาค่ะ แล้วก็แผ่นที่สามนะคะ ทับลงมาในแนวเดียวกับแผ่นแรกนะคะ แนวเดียวกับแผ่นสีเขียว แล้วก็วางเหรียญลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็เริ่มห่อแบบนี้นะคะ แล้วก็พับมุมขึ้นมาค่ะ จับให้แน่นนะคะ แล้วก็รัดยาง ประมาณสามรอบนะคะ หรือถ้ายางวงเล็กก็สองรอบนะคะ แล้วก็คลี่ออกค่ะ ดึงให้มันไม่กระจุกนะคะ ให้มันกระจายกระจาย โอเค พอคลี่แล้ว เริ่มจากการจับใบล่างสุดนะคะ สีเขียว คลี่ออกมานะคะ แล้วก็ใบที่สองนะคะ ชั้นที่สามก็ดึงให้มัน พอให้มันไม่เห็นเหรียญนะคะ แล้วก็จัดไปนะคะ ก็หน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นไซส์สำหรับเหรียญบาทนะคะ ชุดนี้มีสามร้อยแผ่นค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าต้องการไซส์ใหญ่กว่าก็ไปสั่งได้ที่ร้านนะคะ กะตังค์ดอกบุญนะคะ เสิร์ชใน Google ได้เลยค่ะ ก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย